สวัสดีครับผม PVR นะครับชื่อเล่นชื่อโบ๊ทชื่อจริงปวเรศศรีเข้มครับผมอายุ ยี่สิบห้า ปีครับผม ก็ชีวิตในวัยเด็กนะครับก็ผมก็เป็นเด็กจากต่างอำเภอที่เข้ามาอยู่ในเมืองไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายก็เหมือนเด็กธรรมดาครับผมก็ ดูบอล เล่นมวยปั้มดูดิจิมอนอะไรอย่างนี้เป็นปกติครับเด็กยุค สองพัน ต้นๆนะครับผมเตะฟุตบอลเล่นการ์ดยูกิเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับก็เหมือนเด็กทั่วๆไปแหละครับ ตอนเด็กเหรอ คือฝันแรกเลยผมอยากเป็นตำรวจ แล้วก็พอโตมาหน่อยก็เริ่มเปลี่ยนละ <laughs> ก็ พอได้เริ่มเตะบอลตอนช่วงประมาณป ห้า ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากเป็นนักฟุตบอลเราชอบเนย์ม่าร์เราอยากเป็นแบบเนย์ม่าร์คือแบบว่าเราอยาก อยากเล่นบอลให้สนุกแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไปเตะฟุตบอลอ่ะแล้วคือเข่าผมมันพลิก แล้วคือมันต้องพักบาดเจ็บไปหลายเดือนเลยแล้วถึงจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หายเพราะผมไม่ได้ผ่าตัดผมก็เลยรู้สึกว่า เส้นทางอาชีพในการที่เป็นนักฟุตบอลของผมมันมันจบแล้ว เข้ามหนึ่ง ก็ผมก็เริ่มมีวงที่แรกก็เราก็ไม่ได้เล่นเราก็เล่นกันแบบว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เล่นกันปกติแหละก็คือแบบว่าก็รวมเหมือนเด็กทั่วๆไปเด็กยุคนั้นก็จะอินแบบพวกอ่าบอดี้สแลมพวกโปเตโต้วงแคสอะไรอย่างเงี้ยเนาะซิลลิฟูก็ฟังฟังบ้างอาจจะฟังทันนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอดี้สแลมแหละแล้วก็อยากเล่นดนตรีกันก็มันมีประกวดเกษตรแฟร์ของงานโรงเรียนอะเนาะเราก็อยากส่งประกวด เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนั้นช่วงนั้นยุคนั้นเราเราก็จะอินกับภาพยนตร์เรื่องซักซีดอะเนาะ ก็เลยอยากฟอร์มวงดนตรีผมก็ร้องเพลงมีกีตาร์มีคนเล่นเพื่อนเล่นกีตาร์เพื่อนเล่นเบสเล่นกลองแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดก็คือเราครบกันทุกอย่างแล้วก็เลยเริ่มเล่นครั้งแรกตรงนั้นนะครับผม ผมเคยมีเพลงที่แต่งไว้ตอนประมาณอายุสิบสี่มั้งน่าจะมสองนะนั่นคือการแต่งเพลงครั้งแรกของผม แต่ผมก็ไม่คิดว่าผมจะเอามันมาใช้หลังจากจบมหกมาก็รู้สึกว่าแบบ เพื่อนก็ไปในทางของเพื่อนแล้วเรายังหาตัวเองไม่เจอเลยมันเป็นเหมือนโชคชะตาที่แบบว่าทำให้ผมได้มาเจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอยากทำเพลงเหมือนกัน ผมก็เลยแบบเอาเพลงผมไปเปิดให้มันฟังดูก็แบบลองแกล้งๆแบบเปิดให้มันฟังดูเอ้ยเป็นไงเพลงนี้ดีเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าก็โอเคก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบมาเฉลยทีหลังว่า กูแต่งเองนะเว้ยอะไรเงี้ยมันบอกเฮ้ยจริงเหรอวะจริงเหรอวะแล้วทีนี้เราก็แลกเพลงกันฟังแลกเพลงกันทำมันก็แบบว่าคือมันจะมีคำหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจเลยมันเป็นคำที่ทำให้ผมเชื่อจนถึงทุกวันนี้มันพูดว่า มึงเชื่อว่า เพลงมึงอะไปได้ไกลกว่านี้ หลังจากคำนั้นอะผมก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ย จริงเหรอวะอะไรเงี้ยผมก็เลย ลองมาทำดูพอดีก็มีเพื่อนที่ทำเพลงอยู่แล้วด้วยก็เลยได้ร่วมทำด้วยกันเลยก็เริ่มจากตรงนั้นเลยครับในการทำเพลงครั้งแรกตอนอายุยี่สิบ กว่าจะมาเป็นตัวผมเนี่ยผมมีแรงบันดาลใจเยอะนะ ถ้าส่งผลต่อการแต่งเพลงนะ เรื่องสไตล์เรื่องอะไรก็รวมๆกันนะครับ ไอดอลผมก็มีหลายคนมากก็จะมีเรื่องความฝันผมก็จะให้ไอดอลเป็นพี่ตูนที่กล้าคิดนอกกรอบ แล้วก็ผมอยากให้เพลงมันเปลี่ยนโลกหรือว่าช่วยเหลือคน ผมก็มีไมเคิลแจ็คสัน แล้วก็มีเอมิเนมอีกคนนึงก็แจดนุพล แล้วก็พี่เบิร์ดธงชัยครับขาดไม่ได้เลยคือยูสลิก โหหลายอย่างมากครับก็ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นมันจะเกิดขึ้นนะ ซึ่งการ แยกย้ายกันไปทำตามความฝัน ผมเพิ่งเข้าใจก็ตอนที่เจอกับตัวเองว่าแบบว่าเราไม่สามารถไปรั้งใครได้ เราต้องแลกกับหลายๆอย่างเลย เพื่อแค่ที่จะทำเพลง บางทีเราต้องเสียเพื่อน แต่ไม่ได้เสียแบบเลิกคบกันนะ แต่หมายถึงว่าเพื่อนร่วมทางอะเพราะทุกคนเขาก็มีความฝันของเขา การที่เรา เลือกเดินทางนี้โดยไม่มี คู่หู ที่มันอยู่ข้างๆมันรู้สึกว่าค่อนข้างเคว้ง ก็มันก็มีเหตุการณ์นั้นเหมือนกันครับกับผม แต่ผมก็เข้าใจได้เพราะทุกคนต้องแยกย้ายไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ มันก็มีเรื่องเรียนอีก เรื่องเอ่อเรื่องงาน มัน มันถาโถมเข้ามาในช่วงหนึ่งแล้ว ซึ่งรู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่ไหว แต่ก็ยังดีที่มีคนคอย support ตลอด แล้วก็คนให้กำลังใจ แล้วก็ เชื่อว่าเราจะกลับมาได้ตลอดครับ รู้สึกว่าเราคิดถูก รู้สึกว่าเราคิดถูกมาตลอด ห้า ปีที่เราทำแบบจริงจังมา ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ รู้สึกว่าเราคิดถูกที่เรารอมัน รู้สึกว่าโอกาสมันมาถึงพอดี ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงด้วยโชคชะตาหรือว่าอะไรก็ช่าง ซึ่ง ผมรู้สึกว่าผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาจริงๆ แล้วก็ เชื่อในตัวผม เพราะว่าผมก็ผิดหวังมาเยอะ ก็ ขอบคุณครับ ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ก็เพลงเห็นใจนะครับผมก็ตอนนี้มีพรีวิวให้เล่นกันแล้วใน INSTAGRAM ใน TikTok ครับผม แล้วก็ฝากติดตามผมใน ทุกช่องทางนะครับ ทุกแพลตฟอร์มก็จะมี Facebook กับ YouTube ชื่อ PVR นะครับ แล้วก็มี INSTAGRAM กับ TikTok ชื่อ PVR Official นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย